โรงเรียนวัดปรังกาสีตั้งอยู่เลขที่ สิบสี่ทับสี่สิบแปด หมู่ที่ สาม ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการพัชราดีล่า และท่านรองผู้อำนวยการอธิพันธ์เทพวงศ์ ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนโรงเรียนวัดปรังกาสีได้เข้าร่วมโครงการออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง โดยทางโรงเรียนได้เขียนโครงการซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมเกษตรศิลป์ ประกอบด้วย สวนสวยด้วยมือเรา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดสวนเกษตรให้มีทางเดินเชื่อมต่อกันอย่างสวยงาม เป็นที่ชื่นชมและเป็นจุดสนใจของผู้พบเห็น แปลงพืชผักเพื่ออาหารกลางวัน โรงเรียนได้ดำเนินการหาเมล็ดพันธุ์เพาะปลูกต้นฟักเขียว ต้นฟักทอง ต้นกระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบแดง ต้นแตงกวา ต้นถั่วฝักยาว ต้นมะเขือ ต้นไผ่หวาน และต้นพริก การปลูกฟักข้าว โรงเรียนได้ดำเนินการทำเรือนเพาะปลูกต้นฟักข้าวสมุนไพรคู่ครัว ดำเนินการโดยการปลูกต้นกระเพรา ต้นแมงลัก ต้นตะไคร้ และต้นเตย กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงโรงเรือนเพาะเห็ด และจัดหาก้อนเชื้อเห็ดกิจกรรมที่ สาม กิจกรรมทำปุ๋ยหมักชีวภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ จัดทำสถานที่สำหรับหมักปุ๋ยชีวภาพและนำหญ้ามาหมักไว้ทั้งนี้โรงเรียนวัดปรังกาสีได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนรับประทานผักมากขึ้น ผ่านกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ปลูกผักเองและได้ลงแปลงเอง ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะทำให้นักเรียนรักในผักที่ตนเองปลูก ทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจ และเริ่มสนใจเปิดใจมารับประทานผักกันมากยิ่งขึ้น